ครับผม อ่าตอนนี้ก็ เรียกได้ว่าแขกรับเชิญที่เราไม่รู้ว่าเป็นใครเนี่ยเตรียมพร้อมกันอยู่ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อ่าทุกคนพร้อมที่พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง อ่า แต่ผมยังไม่พร้อมครับสักครู่สักครู่สักครู่ รอสักครู่นะครับผมสำหรับท่านที่อยู่ด้านบนนะครับถ้าเห็นไม่ชัดเนี่ยก็สามารถติดตามได้ในเพจ Grab ที เอช นะครับผมใน Facebook ได้เลยเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์ในอีกไม่กี่นาทีนี้แล้วนะครับผม โอเคไหมครับ ติดตามได้ทางเพจอะไรครับผม ขอบคุณมากครับผม ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวกันอยู่นะครับ ครับผม โอ้ย วันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย มาทำอะไรครับ อ๋อเดินผ่านมาเฉยๆโอเคครับผมเข้าใจได้เข้าใจได้แม่หน้าคุ้นๆโอเคครับผม มีใครแต่งงานแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ที่ทางบ้านนะครับและก็หมูยอที่อยู่กับผมที่สุดเอชณที่นี้นะครับผม วันนี้นะครับผมปรัชญ์พิชาเจริญนะครับ ก็ขอจะรับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี ในวันนี้นะครับ และขอกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Grab Premium The Ultimate Five Sense Experience อย่างเป็นทางการ ไม่ว่าทุกท่านจะติดอยู่บนถนนสุโธหรือนั่งรถไปกับคนที่สนิท มั่นใจได้เลยนะครับว่าจะสถานการณ์ไหนก็ไร้ความอึดอัดเมื่อเดินทางกับ Grab Car Premium พร้อมสัมผัสประสบการณ์ความประทับใจที่สัมผัสได้ทั้งรูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัสแบบจัดเต็ม และตอนนี้นะครับบอกเลยว่าบรรยากาศในงานนะครับครึกครื้นกันมากเลยทีเดียวอ่าโอ้โห ทุกคนมารอ รออะไรกันครับเนี่ย อ๋อรอเจอผมเฮ้ย เฮ้ยอย่าพูดความจริงเขิน อ่าก็ที่สำคัญกว่านั้นนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุด Exclusive ด้วย ซึ่งก่อนจะไปพบกับแขกรับเชิญของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ในไลฟ์นี้ด้วยนะครับผม และติด hashtag GrabCar Premium X เอ๊ะ X X อะไรนะครับผม X อะไรครับ อ่าถูกต้องครับผม Grab Car Premium X YinWar นะครับ Hashtag นะครับ อย่าลืมไปเล่นนะครับอ่า
สวัสดีครับ
สวัสดี พี่วอด้วยนะฮะ เอ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เคยเจอมาก่อนเลย
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
แหม
อ่า ครับผม
เอ่อ
ครับ อันนี้คือ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีด้วยครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้โหแม่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมอยู่นั้นบอกเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมวอลนะครับ
ซึ่งวันนี้